สวัสดีครับผมกับพี่อ๋อ DIY นะครับวันนี้เรา มาลุยงานกันแต่เช้าเลยนะครับ ปรับหน้าดินอีกแล้ว น่าจะได้ตอนบ่ายน่าจะได้ที
เมื่อคืนนี้เอาจนเสร็จเลยใช่ไหม เมื่อคืนนี้เอาจนเสร็จใส่ดินแล้วก็
แล้วนี่ก็ปรับ แล้วก็จะใส่ ใบเม็ด มาขนดินต่อกัน
เมื่อคืนนี้ขนดินใส่จนเสร็จเนาะแล้วก็รดน้ำกระแทกกระแทกแล้วเช้านี้ก็เอาทรายมาใส่ เอาทรายมาใส่ เพื่ออะไร เนี่ยโต๊ะมาสองตัวยังไม่มีที่วางน่าจะรอเทพื้นเสร็จน่าจะเอามาวางในนี้ต้องเช็ดก่อน เช็ดได้ก็เหมือนเดิมค่ะตอนนี้เพราะว่า หมาน้อยของเรามัน ขึ้นไปนั่ง เขาเททรายไปเพื่ออะไร
ก็ปรับดินนี่แหละให้มันเสมอเห็นเป็นรูเป็นช่องๆอย่างเงี้ย
อ๋อ มันดินมันมีความละเอียด เอ้ยทรายมันมีความละเอียดมากกว่าดิน
เสมอกว่า นี่มันเป็นหลุมๆนี่มันนี่
อ๋อ
ปรับให้มันเนี่ยในเวลาเนื้อปูนลงไปมันจะได้ไม่ เกาะดิน
ก็ใช่เราก็ต้องถามไงก็เราก็งงไงคือที่แรกเอาดินมาใส่ปุ๊บเราที่นี่ก็เอาทรายมาใส่เราก็เลยสงสัย โอ้ดูไปดูมาหลังใหญ่นะเนี่ยเนาะ ใหญ่พอๆกับบ้านที่กกอกเลย มันกกอกมันจะเน้นยาว ยาว ยาวตามสวนยางตามป่ายาง3 เมตรคูณ3 เมตร 40 3 เมตร 50สำหรับบ้านที่กกอก ตุกกี้ตุกกี้เอ๊ะหมาน้อยไปไหนเนาะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆหมาน้อยหมาน้อย เอาวันนี้เราต้องปั่นผ้า วันนี้ต้องปั่นผ้านี่จ้ะ ข้างๆ เดี๋ยวนั่นทรายเสร็จก็ปูเนี่ย ปูไวเมด แล้วก็เท พรุ่งนี้ก็จะไปขนถ้วยขนชามาไว้เตรียมงาน <gasps> เมื่อย อาทิตย์นี้ลูกชายก็สอบอีก อาทิตย์หน้าก็ปิดเทอมแล้ว สบายแล้วไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปรับ ไปส่งไปรับ ไปรับไปส่ง ไปส่งสิ ไปส่งแล้วก็ไปรับ อันนี้อยู่สักราวๆ 5-6 หมื่น โอ้ย 5-6 หมื่น 50,000นี่ไม่ได้ละ 60,000ก็น่าไม่ได้ละ ก็ว่าจะทำน้อยๆ มันก็ไม่น้อย
อะไร
ลงเก็บของจะทำตามขนาดเหล็ก ทำน้อยไม่ได้ ถึงเงินหมดไปหลายหมื่นละ 700,000 โอ้ สุดยอด อะไรก็ใช้แต่เงินเนาะ FC เนาะ ของมันแบบทำเองไม่ได้ก็อย่างงี้แหละ ของทุกอย่างต้องซื้อทั้งหมด นี่ไอ้แผ่นกั้นห้องนี่ก็จะต้องไปเอาของเก่ามากั้น ประหยัดงบอีกแล้ว
ลืมประกอบกันบ่
โอ้ ไม่ได้หรอก อันนั้นต้องยกมาทางนั่นเป็นศาลานะ FC เนาะ ศาลาหน้าบ้าน
เนี่ยยุคนี้สีแดงนี่มันเงี้ยดีเลยต้องอัดหน้าอีกรอบนึงคุณนี่ว่าจะไปถี
อันนี้เทปุ๊บใช้งานปั๊บเลยค่ะ FC แม่บอกว่าเอาไว้ทำห้องครัว เอาไว้ทำครัวช่วงที่ทำบุญบ้านใหม่ โอ้โห ขนาดนั้น แต่มันก็ไม่มีที่จะทำจริง แล้วก็มองดู เอ๊ะ จะทำครัวตรงไหนเนาะ ทำในบ้านก็คงไม่ไหวละกิน แต่มาทำนอกบ้านว่าจะเอาเต็นท์มากางข้างนอก มันก็ยังไงไม่รู้ พอดีอะ เอาห้องนี้ทำครัวสักนิดนึง ที่เหลือก็วางของได้ ทำครัวน่าจะนิดเดียวแค่นั้นแหละ เพราะว่าของไม่เยอะ โอ้ หมาน้อยมา หมาน้อยมา แม้เมื่อเช้านี่หยอกภูฐานซะล่มเลย ภูฐานก็วิ่งหนี หยอกใครได้มันก็จะหยอกคนอะไร หมาสองตัวเนี่ย ไปไหนมา หมาดื้อ เดินไม่ทั่วเลย โอ้ย ไม่ทำความสะอาดรอบบ้าน ขวดเคิดเต็ม ต้องอัดดินอัดน้ำให้แน่นๆ เวลาเทปูนไปมันจะได้ไม่ยุบค่ะ FC เดี๋ยวมันจะยุบ จะยุบเหมือนตรงนู้นอะตรงไอ้ท่อส้วม โถส้วมอะ <laughs> ยุบเลย ฝนตกมา โดนน้ำนิดๆหน่อยๆยุบ เพราะว่าไม่ได้กระแทกให้มันแน่น โอ้ รัชนีจะได้ผสมดินไหมเนาะเนี่ย ดินขึ้นมาก้อนใหญ่แท้ <laughs> เมื่อวานนี้ขุดหลุมปลูกต้นไม้ก็ผสมดิน ทุบดิน โอ้ ปวดแขน เมื่อเช้านี้เกือบจะไม่ลุก เกือบจะไม่ได้ไปส่งลูก โอ้โห การที่ทำงานหนักนี่มันเมื่อยจริงๆเนาะ ไม่ค่อยได้ทำงานหนัก ส่วนมากก็อย่างเงี้ยแหละจ้ะ ทำงานเบาๆ เออ ง่วง เดี๋ยวมาดูหลังบ้านนิดนึงนะคะ หลังบ้าน ตรงนี้เนาะ ก็ว่าจะทำเป็นห้องครัวแต่ว่าไม่ใช่ห้องครัว หมายถึงครัวไว้ทำหรับช่วงที่ทำขึ้นบ้านใหม่อะแต่มันก็ไม่ได้ นี่ค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ราชินีทำเอาไว้รดผัก ยังไม่เป็นสีแดงเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า 3-4 วันละ เป็นอาทิตย์นะเนาะ บางทีก็ครึ่งเดือน เดี๋ยวต้องลองน้ำอีก ลองน้ำที่อื่นอีก อันนี้เป็นน้ำที่คลอง น้ำคลองหลังบ้าน คลองฝายนาที่นาแหละ <coughs> ไปตักมา เดี๋ยวไปลองน้ำประปาที่บ้านอีกว่ามันจะเป็นเร็วหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะคะ